สำหรับใครที่กำลังมองหารถครอบครัวขนาด 5 ที่นั่งนะคะ บอกเลยว่าคันนี้คุ้มมากๆ คันนี้ค่ะเป็น Honda CR-V 2.4 ES ได้เป็นตัวท็อปนะคะเป็นขับ 4 All Wheel Drive เรียบร้อยแล้วนะคะพี่ๆคะสีดำสวยมากๆเลยนะคะขับแล้วดูภูมิฐานมากๆสำหรับคันนี้ค่ะ ราคาพิเศษค่ะ 699,000 บาทเท่านั้น ได้เป็นรถปี 19 กับเลขไมล์160,000ค่ะสำหรับฝากระโปรงได้เป็นฝากระโปรงเดิมโรงงานแบบนี้นะคะ สีดำชัดนะไม่มีร่องรอยลักยิ้มเลยนะคะ กระจังด้านหน้าได้เป็นสีโครเมียมค่ะ โลโก้ Honda ตรงกลางแบบนี้นะ ไฟหน้าโคมสวยโคมใสไม่แตกไม่ร้าวค่ะสำหรับไฟหน้าคันนี้ได้เป็นไฟหน้า LED เรียบร้อยนะคะมีไฟ Daytime Running Light มาให้แล้วนะคะหนึ่งคู่ด้านหน้าพร้อมใช้งานค่ะสำหรับไฟตัดหมอกนะคะสำหรับตัวล้อคันนี้ได้เป็นล้อ two-tone ปัดเงาขอบ 18 ค่ะล้อเดิมโรงงานเลย ตัวยางได้เป็นยางกู๊ดเยียร์นะคะ พี่ๆขาพี่ๆท่านไหนที่สนใจซื้อสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์นะทักสอบถามเพิ่มเติมได้เลยฟรีประกันแน่นอนเลยนะคะถ้ามาจากคลิปนี้นะ มาต่อค่ะสำหรับกระจกมองข้างได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มีไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับด้านล่างมีกล้อง Honda Lane Watch ให้เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับคันนี้ได้เป็นพับปรับไฟฟ้านะคะ ตัวมือเปิดสำหรับตัวนี้ค่ะ ได้เป็นระบบ Smart Keyless ค่ะพี่คะภายในได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ สภาพสวยมากๆเลยเบาะตึงไม่เหี่ยวไม่ย่นไม่แตกไม่ร้าวพี่ดูคอนโซลนะคะ ได้เป็นสีดำตัดด้วยลายไม้เพิ่มความหรูหราสมฐานะเลยสำหรับ CRV ค่ะ มาดูกันต่อสำหรับตัวโครงสร้างนะคะ ได้เป็นโครงสร้างเดิมโรงงานแบบนี้นะ เม็ดดอทเป็นอาร์คแน่นแล้วก็ชัดนะ กระดูกงูเรียงตัวสวยแบบนี้เลยนะคะ ไม่บิดไม่เบี้ยวไม่คดไม่งอค่ะ มาดูกันต่อที่ตัวหัวน็อตค่ะ ได้เป็นหัวน็อตเดิมแท้นะ ไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีขยับเลยนะคะ แผ่นเพจอยู่ครบค่ะ พี่ๆคะถ้าใครสนใจสำหรับ Honda CR-V คันนี้นะคะ บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะคะ เพราะราคาแค่ 699,000 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับด้านหลังค่ะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำเช่นเดียวกับด้านหน้านะคะ เบาะตึงนะไม่เหี่ยวไม่แตกไม่ร้าวนะคะ legroom กว้างมากๆ นั่งสบายค่ะ มีแอร์ตอนหลังมาให้ครบแล้วนะคะเรียบร้อยแล้วก็มีจุดชาร์จแบตให้ด้วยนะคะ2จุด มาค่ะ เดี๋ยวพาไปดูด้านท้ายกันต่อนะคะสำหรับด้านท้ายคันนี้นะ ไฟท้ายได้เป็นไฟท้ายหลอด multi-reflector แบบนี้นะคะ เซ็นเซอร์ท้ายมีทั้งหมด 4 จุดด้วยกันนะ เดี๋ยวอาจจะเปิดท้ายให้ดูนะ มันสามารถเปิดจากตัวรีโมทได้ด้วยนะพี่ๆคะ นี่เลยได้เป็นเปิดท้ายไฟฟ้าแบบนี้นะคะ และสำหรับคันนี้นะมีกล้องมองหลังพร้อมเส้นกะระยะให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับด้านท้ายนะคะ จุของได้เยอะนะคะพี่คะนี่พี่ดูได้เลยนะ ไม่ว่าพี่จะออกเดินทางต่างจังหวัด หรือว่าใครที่มีผู้สูงอายุนะคะ มีเด็กนะคะคันนี้รับรองว่าตอบโจทย์ได้รถครอบครัวนะคะ ในราคาคุ้มๆเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ดูตรงนี้สักนิดหนึ่งนะคะยางอะไหล่อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงมีครบนะคะพร้อมใช้งานเลยสำหรับคันนี้นะพี่ๆบอกเลยนะคะว่าคุ้มมากๆนะคะมาดูต่อที่ตัวหัวน็อตนะคะได้เป็นหัวน็อตเดิมแท้นะไม่มีแกะไม่มีไขนะคะสำหรับฝาท้ายนะปะเดี๋ยวขออนุญาตปิดท้ายให้ดูนะคะอันนี้เป็นปิดท้ายไฟฟ้าเรียบร้อยนะคะสามารถใช้ทั้งรีโมทได้แล้วก็กดได้ที่ตัวท้ายเองเลยนะคะ ปะ เดี๋ยวไปกันต่อด้านในค่ะ สำหรับด้านในค่ะนี่เลยพี่ขาเพดานอยู่ในสภาพสวยนะไม่มีริ้วรอยยันเจิมเลยนะคะนี่ นั่งสบายบอกเลยยืดแข้งยืดขาผู้ใหญ่เด็กนะพี่คันนี้รับรองว่าคุ้มแน่ๆนะคะ มา ดูภายในกันค่ะสำหรับฝั่งคนขับขออนุญาตขึ้นไปบนตัวรถนะคะ เดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดูเลยนะคะสำหรับปุ่ม Engine Start นะคะอยู่ด้านขวามือแบบนี้นะกดทีเดียวติดเลยพี่จ๋านี่หน้าปัดเรือนไมล์อันดับแรกเลยได้เป็นหน้าปัดเรือนไมล์แบบดิจิตอลเรียบร้อยนะคะหน้าปัดเรือนไมล์เลขไมล์อยู่ที่ 160,000 โลค่ะพวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายโทรเข้าโทรออกได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้มีระบบ Cruise Control เรียบร้อยแล้วนะคะมาดูกันต่อที่หน้าจอกลางค่ะบอกเลยว่าขนาดใหญ่มากๆเกือบเท่า iPad เลยนะคะสามารถเปลี่ยนภาษาได้เป็นระบบทัชสกรีนแบบนี้นะคะเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เลยนะคะ Air Auto เรียบร้อยแล้วคันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะพี่ดูคอนโซลช่วงกลางนะนี่เลยนะมีจุดเก็บของนะคะมีที่ชาร์จแบตให้นะนี่ตรงนี้ พี่ขานี่มีช่องเก็บของมาใหญ่กว้างมากๆเลยนะคะกับราคาคุ้มๆสำหรับคันนี้นะคะ 699,000 บาทเท่านั้นนะมาเดี๋ยวพาชมโครงสร้างฝั่งนี้สักนิดหนึ่ง นะได้เป็นโครงสร้างเดิมโรงงานแบบนี้เลยกระดูกงูสวยนะคะไม่บิดไม่เบี้ยวไม่คดไม่งอนะเม็ดดอทเม็ดอาร์คชัดๆแน่นๆยางยังเหนียวอยู่เลยนะคะพี่หัวน็อตได้เป็นหัวน็อตเดิมโรงงานนะสติกเกอร์ลมยางครบค่ะหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับเลยนะและสำหรับเบาะคู่หน้าลืมแจ้งไปได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วเนี่ยสำหรับ CRV นะป่ะแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกับตัวที่ตัวเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์คันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะคะวิ่งทางใกล้ได้ทางไกลได้นะพี่นะสภาพเครื่องยนต์นะอันนี้เปิดมาเรียบร้อยอยู่ในสภาพสวยนะคะไม่มีร่องรอยของน้ำมันหยดเยิ้มย้อยออกมาเลยนะพี่นะแล้วจุด mark สีเดิมโรงงานมีให้เห็นอยู่เลยนะคะสำหรับตัวเบ้าโช้คนะเห็นไหมได้หัวน็อตเดิมแท้ไม่มีขยับไม่มีแกะเลยนะคานด้านหน้าได้เป็นคานเดิมคานแท้สติกเกอร์โรงงานอยู่ครบค่ะจุด mark สีนี่เห็นชัดๆแน่นๆเลยนะคะสำหรับหัวน็อตฝากระโปรงได้เป็นเดิมโรงงานนะคะฝากระโปรงเดิมมีมอก.ครบนะคะฉนวนกันความร้อนมีสติกเกอร์บาร์โค้ดนะคะมีครบๆแบบนี้เลยนะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจ Honda CR-V ตัวท็อปขับ 4 คันนี้นะคะบอกเลยว่าได้คันนี้คุ้มมากๆกับราคาแค่ 99,000 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วให้ซื้อกับแอร์นะ แถมประกันภัยให้ฟรีด้วยนะคะ รีบๆตัดสินใจนะ วันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ